สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะอ่าวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับอ่าชุดสองตัวบนล่างเนาะแล้วก็สามตัวนะคะอ่าก่อนไปรับชมของวันที่สี่เราจะมาดูผลของวันที่หนึ่งกันก่อนนะคะ วันที่หนึ่งแอดให้วิ่งรูดที่สามกับเก้าเนาะสามกับเก้าไม่มาเลยนะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าตัวเด่นที่แอดให้ไปเนาะมีมานะคะ พี่น้องจ๋ามาดูผลก่อนเนาะมาดูผลที่ออกผลที่ออกหกตัวก็คือศูนย์ สอง หก ห้า หก หนึ่ง แอดสรุปทั้งหกตัวห้าตัวสี่ตัวแล้วก็สามตัวเนาะพี่น้องจ๋าสามตัวบนเราเหมือนกันนะอ่าเพราะว่าแต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันเนาะแอดก็ต้องสรุปหมดนะคะล่างของหกตัวก็คือศูนย์ สองนะคะตารางเรามานะคะศูนย์ สองตัวเจาะแอดมาเนาะเข้าที่ชุดกันนะคะเข้าไปเนาะศูนย์ สองนะคะอ่าตัวต่อมาเป็นหกเนาะพี่น้องจ๋าหกมาอ่าหกมามาตัวเด่นตัวที่แอดทำเครื่องหมายไว้นะคะตัวเผื่อใครอยากนำไปวิ่งไปรูดเนาะหกเรามาสองตัวนะคะห้าแอดไม่มาเนาะหนึ่งแอดไม่มาอันนี้ก็หลุดไปเนาะอ่ะมาเฉพาะสี่ตัวหลุดห้ากับหนึ่งเนาะส่วนตัวเจาะล่างของห้าตัวก็คือสอง หกอ่ะมาตัวกลับหัวสอง หกมาตารางนะคะพี่น้องจ๋าสอง หกมาตารางนะคะแล้วก็ล่างของสี่ตัวก็คือหก ห้า หก ห้าแอดไม่มีเนาะเพราะว่าแอดไม่มีห้านะคะส่วนสามตัวบนก็คือห้า หก หนึ่งอ่าหก หนึ่งแอดก็หลุดไปเนาะพี่น้องจ๋ามาเฉพาะล่างของหกตัวกับล่างของห้าตัวในตารางนะคะอันตัวเจาะนี้แอดเข้าอยู่เด้อพี่น้องจ๋าล่างของหกตัวนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาแล้วก็แนวทางอื่นๆด้วยเนาะอ่ะมาตามต่อกันนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางวันที่สี่นะคะวันที่สี่แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าแอดก็ยังไม่ได้เขียนวันที่เลยแนวทางแอดก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋าแอดก็พยายามที่จะคำนวณออกมาให้เข้าบนมากกว่า ส่วนมากจะเข้าล่างทางสปป.ลาวเนาะแล้วก็ล่างบ้านเราทางบางพื้นที่เนาะอ่าถ้าในเว็บก็ไม่ได้นะคะพี่น้องจ๋าอ่าวันที่สี่เนี่ยวันที่สี่ทับสี่เด้อพี่น้องจ๋าไปเขียนเลขสามอีกแล้วลาวพัฒนา อ่ะ ชุดสองตัวบนล่าง แล้วก็สามตัวนะคะพี่น้องจ๋าแอดเขียนไม่พอเนาะเขียนเท่านี้ก็แล้วกัน สามตัวแอดจับให้ก็ไม่เข้าเด้อพี่น้องจ๋าโอ้ยทำยังไงเนาะ วิ่งรูดนะคะ อ่ะก่อนไปรับชมเนาะเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า อ่ะก่อนอื่นเรามาดูตารางกำลังวันเนาะว่าแอดมีตัวไหนกันบ้างนะคะ มีสองนะคะ มีหนึ่ง เจ็ด สามแปด สี่ห้านะคะ อ่า แล้วก็สำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะ มีสองนะคะวิ่งรูดที่สองกับ สองกับหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าสองกับหนึ่ง ฟันที่หนึ่งนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะ อ่าเด่นสุดก็จะมีสองมีหนึ่ง มีเจ็ดแล้วก็มีแปดนะคะอันนี้คือตัวเด่นสุดนะ อ่าส่วนตัวที่แอดจับคู่มานะคะแอดก็จะมีสองหนึ่งนะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ถ้าพี่ๆท่านไหนไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะสามารถจับในตารางกำลังวันนะคะสามตัวก็เช่นกันเนาะ สามหนึ่ง สองแปด สามแปดนะคะ อ่ะสำหรับชุดกันเนาะ ชุดกันแอดก็จะมี สองเจ็ด เจ็ดแปด ห้าแปด อ่า แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะพี่น้องจ๋าอาการเบิ้ลหนึ่งหนึ่งไว้นะคะ อ่ามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะตัวที่แอดชอบนะคะเดี๋ยวค่อยดูสามตัวกันนะคะ ก็จะมีสองหนึ่งนะคะสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ สามหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า อ่ะ แล้วก็ สองแปดเนาะอ่ะมาดูชุดกันนะคะสำหรับชุดกันในงวดนี้นะคะ ชุดกันแอดก็จะมีสองเจ็ดนะคะ อ่าห้าแปดนะคะแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าอ่าเรามาดูชุดสามตัวกันนะคะ อย่าลืมนะคะถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้สามารถจับในตารางกำลังวันนะคะ อ่าส่วนชุดสามตัวแอดก็จะมีสองหนึ่งเจ็ด แปดสามหนึ่งนะคะอ่ะลองจับในตารางดูนะคะ สี่สองแปด แล้วก็อีกชุดหนึ่ง ห้าแปด สามห้าแปดนะคะอ่ะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้เพื่อนำไปเป็นแนวทางนะคะย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าบนล่างด้วยนะคะสุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ